โอเคเปิดไฟฟ้า
Okay, Tombola. Cool.
ดี
Oh, screw this.
เปิดพลุ เรียกแขก จะสู้ได้ปะเนี่ย
No, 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 no. Wakanda.
โอ้โหเปิดเพลงซะดังเลย
At least I'll be able to see where I'm going.
มันปิด เพลงยังไงวะ หืม
Yeah, you're all mouth and no trousers. One up,
โอ้โห
no retries.
ไอตัวกรีด เผาแม่ง ไม่เป็นไรอีก ไฟสัตว์ เอ้ยแม่ง โอ้โห ติดไฟฟ้า อีฟาด แม่งเยอะจัดเอ้ย หลบหลบ โอเค ไอหมอนี่มันกันไฟได้ ตีมัน ตาย ตายทีแม่งเอ้ย โอ้โห เอ้ย แหลก ตาย มาซอมบี้ปะทะซอมบี้ไอ้สัตว์ อะไร อ้าตาย ยังเหลือมึงยังมาอีกเหรอฮะมาอีกมา ไอสัตว์พอแล้วไม่เอ้ย ยาย เละ
Number one top score, JJJ.
ปืนเรามีแล้วครับไม่ต้องเก็บ โอ้โหกว่าจะเคลียร์หมด แม่ง <laughs> ไปดีกว่า ไป ไม่น่าจะเคลียร์ได้แล้วเนี่ย
Cool. But also, oh crap.
ต้องเคลียร์เกมนี้ให้จบ แล้วไปเกมอื่นต่อ เพราะเหลือเกมเล่นอีกเยอะเลยเนี่ย ไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ ลองอีกชิบหาย หาทางไปแป๊บ ข้างในยังมีอีกเยอะเลยนั่นน่ะ เราต้องไปทางนั้น แล้วว่าเราจะไปทางไหนยังไงอะ เป็นสวนสนุก ที่ไม่สนุกเลย เก็บของมีของให้เก็บเราต้องเก็บนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ ว่าทางนี้มันไปได้วะ
Oh man, awesome big wheel.
โอเคเราต้อง เหมือนเดิมครับเราต้องไป เข้า ขึ้นชิงช้า
Gotta stop this damn Ferris wheel to get through.
สวรรค์ให้ได้ ซอมบี้ก็เยอะเหลือเกิน
Safety lock. I'll have to stop this big wheel.
ลำบากลำบน จนกว่าจะจบไหม
So, here you all are.
รอมันมานะครับ มันต้องมาอยู่แล้วนะฮะ
Better late than never.
แม่งตายยากนะพวกมึงเนี่ยตัด เผาซะ ไม่โดนเหรอ แม่งเยอะจริง ปั๊มยาโอเคฟาด ไปไอ้นี่ก่อนเลยอะ โอเค เหยียบ เละ อะไรมึงคอยอะไรสัตว์ นี่แน่ฟาด อุ้ยนี่ก็กัดกูจัง เอากูให้เอาไป โอ้ย อะไรมึงกูจะกินขนมอย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่ง เอาไป เผาซะ ทั้งเผาทั้งช็อต โอ้ยมาอีกแล้ว อ้ายทำไมมาบ่อยจังวะ เชี่ยกูอยากมีระเบิดเหลือเกิน อ้าย ลุกเร็วลุกเร็วลุกเร็ว ตาย โอ้ยอะไรวะเนี่ย อ้ายสโล เร็ว reload เร็ว reload เร็ว โอ้ยสัตว์ กระสุนไม่มีด้วยนะ กระสุนก็ไม่มีด้วยนะ ตาย โอ้ยกูจะตาย ละ
Are we all done now? Yes?
โอ้น่าจะเคลียร์
Thank you.
น่าจะเคลียร์แล้วมั้ง เนี่ย
Hands up. Who had the keys?
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งติดพิษ
Et voila.
อ๋อได้ละได้คีย์การ์ดละ แดกขนมเก็บของรัวๆครับ โอเคไปดีกว่า กระสุนไม่มีเลยอะ เจ๊เปิดเข้าไป
Finally. Now to switch this wheel off.
มันทะลุตรงนี้นี่เองนะ ไปเปิด
Anchor dropped.
โอเค ขึ้นไปบนชิงช้า และในที่สุด เราก็ได้ขี่สักที โอ้โห สวนสนุกแห่งฝัน เหนื่อยชะมัด เฮ้ยเอาอะไรวะเนี่ย
Oh, here we go.
ใคร ไปกดวะ
Free ride, why not? Fried onions and candy floss. Takes me back.
วิวสวยไหมล่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเสียง
Oh, hello.
โอ้ฮัลโหลสวัสดี
Some kind of zombie volcano.
ตัวอะไรวะเนี่ย ซอมบี้ลิงเหรอ
Stalking around with your bag of puppies.
อย่างกับ Dying Light อยู่ข้างบนแล้ว
Oh, watch out, mate. Fuck it.
โอ้ เฮ้ยตก เอ้ยซอมบี้ตัวตลกเหรอเนี่ย ถีบแม่งเลย ตายไปเนี่ย มินิบอสมาใหม่อีกแล้ว ตัวละครมาใหม่
Always some fucking nonce hanging around the fairground.
ซอมบี้มาใหม่ ยังว่าได้ยินเสียง หัวเราะมึงนี่ใช่ไหม
There's more where that came from, you red-nosed nonce.
เนี่ย ไม่จบไม่สิ้น หาของครับ หาขนมแดก มีขยะมีอะไรให้กินไหมเนี่ย มีว่ะ <laughs> ขยะมีของให้กิน โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนี่ย ประตูนี้เข้าไม่ได้แล้ว พยาบาล ก็ อันนี้ด้วย เก็บของ เก็บให้หมดนะครับ แหล่งน้ำ เอามาทำไม เฮ้ย กูจะเก็บข้างล่าง โอเค ซ่อมอาวุธ โอ้ย กว่าจะมาถึงจุดนี้ ต้องเวล 18 ถึงจะทำได้ หรือซะ หรือครับ อันไหนหนักๆจะเลื้อยหมดเลย หนักเกิน เต็ม ลูกกระสุนไม่มี ตอนนี้ใส่ได้ แต่งได้นะครับ ติดไฟแล้ว ติดไฟ โอ้ย ของไม่พอ ขาดอีกเยอะเลยอะ ใส่นี่ไปก่อน รับไม่ได้ ของไม่ครบ ลูกกระสุนก็คาบไม่ได้ด้วยนะ ประมาณนี้พอ โอ้เละ เละตุ้มเป๊ะ เราไปทางนี้ใช่ไหม ขอแวะดูตรงนี้ก่อนนะครับ มันถึงครึ่งเรื่องยังวะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
Step carefully, Jay.
โอเคน่าจะไปได้นะครับ
Step carefully.
ทำไมมันมืดขนาดนี้วะ โดนไหม้แน่ๆตรงนี้นะครับ โอ้ อะไรวะเนี่ ย
I can see you, you know.
ผมมาดิ ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอกมา ไม้ผุ มีเลือด ตกลงมาด้วยนะ เฮ้ย ห่วยไอสัตว์ ไม่ใช่เกมผีสักหน่อย จะไปกลัวมันทำไม
Love what you've done with the place.
โอ้โหยบอสแน่ๆครับ โล่งๆแบบนี้ ทุกทีที่เห็น
Right. Old Rube said it looked like a laptop.
ตายอย่างเนี้ย โล่งๆแบบนี้น่าจะบอส ชัวร์ๆอย่าพอ ไม่น่าใช่บอสมันคิดมาก คิดไปก็ เท่านั้นแหละครับ ไม่น่าจะเป็นบอสหรอกมั้ง
Oh, there's the prize.
กอดอะไรอยู่เนี่ยกอดของเหรอฮะ
That's the ticket. Oh,
ขอแล้วกันเพื่อน
sorry, bud. Oh, sorry. Don't be junk. Don't be junk.
เออ ยังใช้ได้อยู่นะ ขยะแบบนี้
Thank you, Mum.
ขอบคุณนะคุณ แม่
Where's my candy floss?
ว่าแล้วต้องเจอบอส <laughs>
Bloody child snatcher again.
มึงจะมา ตาย เอ้า เฮ้ย เรายังไม่ตายนี่หว่า มันไม่กินเราอ่ะ
Hello. Softly.
มันกินไอตัวอยู่ข้างหน้า
Softly.
ว้า ไอเจ็บ
All right.
เฮ้ย
Ah, steady. Oh, you drink tea.
มึงจะแดกกูใช่ไหมเนี่ยไอตัวตลกเฮ้ยอย่ากัด ฟาดแม่งเลย
You are so gonna regret this, sunshine.
เหี้ยไอสัตว์ เผาแม่งก่อนเลยอันดับแรก ต้อมไม่โดนอีก ไอ้เหี้ย ตลกเหรอโอ้ย เอ้ยแม่งเอ้ย ส้นตีนไหมล่ะ โอ้โห ความยาวเลือดจะไม่ขึ้นเลยอ่ะ อาวุธลูกซอง ไอ้ขี้แม่ง เวลเยอะจัด มันบล็อกได้ด้วยมันมีบล็อกด้วย สุนหมด หมึกหมดแล้วเว้ย ฟาด ฟาด ฟาดฟาด เอาติดไอ้สัตว์ติด ติดเหรอมึงติด ติดเหรอ เข้ามา
Oh my,
ปั๊มเลือด แม่งปั๊มเลือดไอ้สัตว์มีปั๊มเลือดด้วย
it's eating to heat itself.
กูจะว่ามีศพไปที่ไหน ตายแม่ง แม่งไปกินศพเพิ่มเลือดไอ้ควายกูจะชนะได้ไงเนี่ย อ๋อ อีกแล้วเอ้ย อ๋อ เอ้ย แม่ง ลบ ฟาดฟาด ฟาด เอ้ยอีกแล้วอีกแล้วไอ้สัตว์ เตะเหรอเซเหรอเซ เฮ้ยมันติดมันติดมันติดเหรอสัตว์ ฟาด นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยมันไปอีกแล้วไปอีกแล้วไอ้สัตว์ไปอีกแล้ว แม่ง จะไปเติมเลือดอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหเพื่อนเพิ่งมาช่วยกูเหรอ กูจะตายแล้วเนี่ย ไอสัตว์มันจะไปเติมเลือดอีกแล้ว โอ้โหเพื่อนเพิ่งมาไอ้ควยกูฆ่าจะตายหมดแล้ว เฮ้ย แม่งรำคาญเว้ย เฮ้ยมันจะไปเติมเลือดไอสัตว์เร็วๆ ตายตายสิแม่ง โอ้ย โอเค
Oh, mama.
โอ้ขอบคุณมากเพื่อนไอสัตว์
Shit's getting weird. Pardon my French. But thanks for watching over me.
โอ้ยพาได้สักที มึง มาได้โอกาสดีเลยนะ
Hey, Root.
Hey, do you have it?
กูฆ่าคนตีคนเดียวกับตายแล้ว
Yeah. And a new appreciation of the little things in life.
อาแจนี่แม่งดีมากไอสัตว์
Well, obviously. I need you and that tech back here ASAP. We got a world to save.
Right then.
โอเคเราต้องกลับไปแล้วแล้วจะกลับไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้น่าจะใช่ เบสบอลแล้วกัน
<sighs> Oh no.
โอเค
It's on me.
มันจะผ่านไปได้ไหมเนี่ย
Thank you. Jenga Geddon. <laughs>
รีบไปดีกว่ามั้ง
Okay.
ไม่งั้นจะตายแน่
Oh, go, Jay, go. <laughs>
รีบวิ่งเหอะ เหี้ย
Oh,
โอ้ shit man โอ้
shit. Mom?
ล่วงแน่ครับ ดูสิจะรอดไหม ตายขึ้นไปเร็วเอ้ย โอ้โห ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ เช้าเลยเหรอเนี่ย อ้าย มาตื่นตรงนี้ได้ไงวะ เอ้าติดตัวมาด้วย เหรอ
Another happy landing.
Happy landing shit man เอายืนซ้อนกัน
What have? No buried treasure. Just a food critic needing a rescue.
โอเค